ชื่อว่าอะไรอ่ะ ชื่อว่าอะไรอ่ะว่าอะไรอ่ะ ว่าอะไรอ่ะ
今日も JR 西日本をご利用くださいましてありがとうございます。この電車は阪急特急はるか6号 Kyoto 行きです。止まります駅は天王寺、新大阪です。自由席は。
JR West Rail Pass จาก Kansai Airport มาที่ Kyoto ค่ะ ใช้อันนี้ แบบไม่ต้องจอง ออกประมาณ 8:08 ถึง 9:30 เดี๋ยว นัดกับสองฟางไว้ เดี๋ยวเจอสองฟาง ทำงานอยู่ญี่ปุ่น ซาลารี่แมนโต
นะ ฝนตกแต่เราก็จะมา
มาป่าดงดิบ นะ ควันฉุยเลย เมื่อกี้มันสะบัดผม ชื่อว่าอะไรอ่ะ ชื่อวัดอะไรอ่ะ
โทไดจิ
วัดโทไดจิมาที่นารา หลวงพ่อโตค่ะ หลวงพ่อโตวัดโทไดจิเป็น The Great Buddha Hall ค่าเข้าชมเราเข้าชมแค่ที่เดียวมันก็จะแค่500 บาทต่อไม่ใช่500 บาท500 เยนสิ ต่อหนึ่งคนแต่ถ้าเกิดเราไปดู museum ด้วยเนี่ยมันก็จะคนละ800เพิ่มมา300แต่เราคงไม่ได้ไปดู เราไปดูที่ ไปไหว้พระก่อนดีกว่าอย่างเดียวเนาะ จ้ะ ถ้าเป็นเสาที่มีมาตั้งแต่เดิมเนี่ย มีอายุกี่ปีอะรู้ปะ
หลายพัน
หลายพันเลย
พันพันไม่รู้ไม่แน่ใจต้องดูตามอายุวัด
แต่คิดว่าไม่น่าจะเป็นเสาตั้งแต่เดิมนะ แต่ว่าถ้าเกิดมันเป็นเสาตั้งแต่เดิมนี่คือแบบเก่ามากถ้าเป็นเมืองไทยก็คง นับยุคไม่ได้อะไปไกลเกิน นะ เก่า
นั่นไงมาแล้ว
อยากกางร่ม
โดนอะไรไป
หืม
ซื้ออะไรไป
บอก ซื้อขนม ซื้อชีส ชีสกับปลาหมึกลอง
อ่ะ
พุดดิ้งนารา ของดีเมืองนารา พอตอนซื้อพนักงานบอกให้กินภายใน2 ชั่วโมงนะคะ ได้เลย รอรถ นี่ค่ะ เป็นรูป หลวงพ่อโต นี่ก็มีน้ำแข็งแห้งหรือน้ำแข็งธรรมดาวะ น้ำแข็งแห้งหรือน้ำแข็งธรรมดา มีแบบเจลแข็งมาด้วย ให้มันเย็น เจ๋งดีเนาะ อันนี้ประมาณ 350 เยน ยังไม่รวมภาษี ภาษีประมาณ 8% VAT 8%ก็ตกเป็น 380 กว่าเยน เกือบ 400 อ่ะ ก็โอเค เข้มข้น อร่อยดี เข้มข้น อร่อย